สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่รับชมคลิป นี่ก็คือ สิเอา กิ่งมะเขือเปราะ มาเสียบใส่ตอมะเขือพวง นี่คือยอดมะเขือเปราะมาเสียบใส่ตอมะเขือพวง ที่ทำคลิปก่อนนั้นบ่ได้เอามาให้เบิ่ง บ่ได้ลง ก็คือว่าทำ ไปมันก็เป็นผลสำเร็จแล้ว คือว่าเฮาสิเอายอดมะเขือเปราะ หรือว่ากิ่งมะเขือเปราะ มาเสียบใส่ตอมะเขือพวงนี่ ก็มี อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันแตกกิ่งมะเขือพวงขึ้นมา ก็ต้องพยายาม ลิออกหรือว่าดึงออก นี่ยอดมะเขือเปราะ ที่ เอามานี่ก็ต้องตัดกิ่งตัดใบมันออกครับ ตัดกิ่งตัดใบมันออก ยอดอ่อนเอาออกครับ กับผลมะเขือเปราะอันนี้ก็ต้องเอาออกครับ เลือกว่ามันเหมาะ แบบใดสิเอาเข้าทางใด การผ่านี่ก็ต้องมาแบ่งสามครับ เพื่อสิเสียบได้สองกิ่ง ผ่าลงไปประมาณ2 เส้นถึง3 เส้นครับ กิ่งมะเขือเปราะเอามาแล้วก็ต้องมาปาด เป็นลูกลิ่มครับ ต้นตอต้นนี้สิใส่เข้าไปสองกิ่ง หาจังหวะ ว่าเราสิเอาไว้แบบใด ใช้มีดคัตเตอร์คมๆปาดเป็นลูกลิ่ม การที่เอายอดมะเขือเปราะหรือกิ่งมะเขือเปราะมาเสียบใส่ต้นตอมะเขือพวง ก็มีอยู่ว่า ต้นตอมะเขือพวงนี่ถ้าเราปลูกอยู่ในดินหรือมันเกิดอยู่ในสวน เราก็สิเก็บกินมะเขือพวงอยู่ได้เป็นปี2 ปี เพราะรากมะเขือพวงนี่ มันเป็นรากที่ว่าหากินเก่งเจริญเติบโตแล้วก็บ่ตายง่าย ถ้ามะเขือเปราะเนี่ยปลูกแค่6 เดือนแค่นั้นแหละครับ6 เดือน รากมันก็สิบ่เจริญงอกงามมันก็สิหยุดการเจริญงอกงามมันก็สิตายครับ จัดดีๆครับแล้วก็เสียบลงไป เสียบลงไปที่ผ่าไว้จนสุดก็เสียบลงไป จัดแจงกิ่งมันให้ออกทั้งข้างครับ นี่แหละครับเสียบแบบนี้แหละ ที่นี่ก็เอาเสือกฟาง เสือกฟางนี่มามัดครับ มามัดแล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นแล้วก็หาพลาสติก พลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกบางๆที่รัดปากถุง หรือปากที่เขารัดกล่องขนมนะครับ สิมาตัดเอา ปกติสิใส่อันนั้นเทปพันตอนกิ่งเขาก็มีขายครับ แต่มันมีแบบหนาแบบบางก็เลือกเอาแบบบางๆนะครับ แต่นี่ใส่พลาสติกที่เขาปิดปากกล่องขนมมาแล้วก็ตัดเอาปาดเอา มาพันแค่เป็นว่ากันน้ำบ่ให้น้ำเข้าบาดแผลบ่ให้มันเกิดเชื้อราถ้าน้ำเข้าได้มันสิเกิดเชื้อรา พันให้ดีเด้อครับเด้อ พันจากล่างขึ้นบน แล้วก็ว่าอย่าให้น้ำเข้าได้เป็นอันขาดเลย ถ้าน้ำเข้าได้เนี่ยก็คือ ตายครับ เกิดเชื้อรา เกิดราดำขึ้นมา บาดแผลมันก็สิบ่ติดกัน การที่เฮาเอาเชือกฟางมัด มัดให้แน่น เพราะว่าให้เนื้อเยื่อระหว่างต้นตอกับกิ่งแนบสนิทกัน มันจั่งสิติด พอมัดแล้วแล้ว เฮาก็หาถุงพลาสติกครับ หาถุงพลาสติกมา แล้วก็มาเขียนวันที่ไว้ ว่าเฮาได้เสียบกิ่งในวันที่เท่าใด ก็ประมาณ 20 วันน่ะ 15 วันถึง 20 วันก็ฮู้ผลแล้วครับ ว่าติดหรือบ่ติด กิ่งที่เฮามาเสียบนี่ ถ้ามันยาวเกินไปก็บ่แม่นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าน้ำเลี้ยงที่ว่าทางรากส่งขึ้นไปมันอาจสิบ่พอดี บ่พอเลี้ยงลำต้น เฮาจำเป็นต้องตัดออกอีกครับ ตัดลงมาต่ำ เหลือไว้ตาสองตาก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็แตกกิ่ง แตกง่าขึ้นมาเอง นี่มันสูงเกินก็ตัดออก แล้วก็สวมถุงพลาสติกนี่ลงไป สวมถุงพลาสติกลงไป เพื่อกันบ่ให้มันคายความชื้น และก็บ่ให้ตอนเฮาหดน้ำนะ มันรดน้ำมันก็สิบ่โดนแผล ทำวิธีนี้ก็คือได้ 100% เลยเด้อครับเด้อ ได้จริง นี่ครับ แบบนี้ก็คือเสร็จแล้ว เก็บไว้ครับ ไอ้ตัวนี้คือยอดมะเขือเทศที่ลงไปในคลิปก่อน นี่ก็คือต้นตอ ตัวนี้เป็นมะเขือยาวครับ เป็นมะเขือยาวสีขาว ที่ลงไปแล้วในคลิปก่อน คือเสียบยอดมะเขือยาว นี่ก็กิ่ง อันนี้คือมะเขือยาว นี่สิเอาเปิดให้เบิ่งครับ ว่ามะเขือยาวที่ลงไปคลิปก่อนนั่น ที่ท่านได้เบิ่งแล้วนั่น บัดนี้ก็คือแตกยอดนะครับ แตกยอดติดแล้ว ติดแล้ว ที่ถอดให้เบิ่งนี่ก็คือถอดให้เบิ่งว่ามันติดแล้ว แต่ก็ยังต้องเอาถุงพลาสติกสวมไว้อีกคือเก่าครับ สวมไว้อีกคือเก่า และก็บ่ต้องมัดถุงพลาสติกแน่นหรอกครับ มัดบางๆ ให้อากาศเข้าได้ เพื่อมันสิปรับสภาพครับ นี่ก็คือ งานเก่าที่ทำไว้ ขอขอบคุณครับผม